สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มีคนจำนวนมากที่คิดว่าตัวเองอ้วนหรือกลัวอ้วน ได้ใช้วิธีการอดอาหาร หันไปรับประทานผักผลไม้แต่เพียงอย่างเดียว รวมถึงผู้ที่หลงเชื่อไปซื้อเครื่องดื่มที่โฆษณาว่ารับประทานเข้าไปแล้วจะช่วยให้น้ำหนักลดได้ผลทันใจ ซึ่งวิธีการดังกล่าวเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้อง เป็นอันตรายต่อสุขภาพและอาจถึงแก่ชีวิตได้ การลดความอ้วนที่ถูกต้องควรทำอย่างไร รายการทางไกลใกล้ความรู้ในวันนี้ มีเคล็ดลับเกี่ยวกับการลดความอ้วนที่ปลอดภัยและถูกวิธีมานำเสนอค่ะ
การลดความอ้วนเนี่ยค่ะจะต้องกระทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็ ใน1สัปดาห์เนี่ยค่ะควรจะลดน้ำหนักไปประมาณครึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ และมีเคล็ดลับอยู่ 4 ประการค่ะ ประการที่ 1 ก็คือจะต้องรับประทานอาหารที่ถูกสัดส่วนนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอาหารที่มีพวก ผักผลไม้นะคะ แล้วก็ระวังพวกอาหารที่เป็นไขมันนะคะ หรือพวกแป้งน้ำตาลนะคะ เช่นพวกน้ำอัดลม หรือก็อาหารพวกที่เป็นอาหารขยะนะคะ ประการที่ 2 ก็คือจะต้องออกกำลังกายค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แค่รับประทานอาหารเท่านั้น แต่ต้องออกกำลังกายด้วย ที่จะต้องงดอาหารนะคะ ก็คือต้องออกกำลังกายด้วย ใน1วันนี้เราควรจะทำกิจกรรมที่เผาผลาญอาหารในร่างกายเราส่วนเกินนะคะ เช่น เดินขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ค่ะ แล้วก็วันหนึ่งควรจะเดินได้ประมาณสัก 8,000 ถึง 19,000 นะคะ ก็จะช่วยทำให้สมดุลการใช้พลังงานในร่างกายเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ประการที่ 3 คือไม่เครียดนะคะ ทำจิตใจให้ผ่องใสผ่อนคลาย เพราะความเครียดนี่จะทำให้เรารับประทานอาหารเนี่ยมากกว่าปกติค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ไม่ใช้ยาลดความอ้วนค่ะ เพราะว่ายาที่ลดความอ้วนเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะ จากการใช้ยาไม่ถูกต้อง และก็ที่สำคัญก็คือจะไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเรา และทำให้เราอ้วนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการลดความอ้วนที่ได้ผลและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และพบกับรายการทางไกลใกล้ความรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มสธ.เสริมสร้างการเรียนรู้สู่สังคมอุดมปัญญา